สวัสดีครับ สบายสบายคนโสด วันนี้เราจะมาทำบ๊วยดองน้ำผึ้งนะครับผม ผมสั่งบ๊วยมา 7 กิโลครับ โอ้โห เยอะมาก อันนี้ดองเหล้าเสร็จแล้วนะครับ อันนี้ผมสูตรใหม่ผมนะครับ น้ำตาลกวนไม่พอนะฮะ ผมมีน้ำผึ้งอยู่แล้ว อันนี้ 2 โลนะฮะ ผมจะใส่น้ำผึ้งนี้ไป 2 ลิตรไปเลย หอมนะครับผม บ๊วยมา 3 วันแล้ว เพิ่งมาเมื่อวาน วันนี้ต้องดองให้หมด ไม่งั้นนี่กลัวจะเสียนะฮะ นี่สุกเหลืองอร่ามเลยหอม นี่ ผมก็จะไม่ใส่น้ำตาลนะครับ ผมจะใส่น้ำผึ้งนี่แหละครับผม นี่ โอ้ ไหลลงช้าเลย จัดไป เพราะว่าใช้น้ำผึ้งมันจะเข้มข้นกว่าที่ใช้น้ำตาลกรวดนะครับ นี่ น้ำตาลกรวดนี่ผมใส่โหลนี้ไปแล้ว 5 ลิตรนะครับ อันนี้โหลนี้น่าจะ 2 ลิตรมั้ง เพราะว่าผมเคยดองนี้แล้วฮะ เนี่ย น้ำผึ้งดองกล้วยนะฮะ นี่สุดยอดนะครับ น้ำเข้มข้นมาก เอาไว้กินวันละ 1 ช้อนชานะฮะ รักษาระบบขับถ่ายแล้วก็เป็นอายุวัฒนะนะครับ ผมไปทำคนอื่นเห็นมานะครับ ผมก็เลยลองทำดู อร่อยนะครับ อันนี้ 1 ลิตรไปยังไม่เต็ม ใส่ไปเลย นี่ บ๊วยดองน้ำผึ้งนะครับ เข้มข้นแน่นอน โอ้ ผมก็จะ เพราะว่าบ๊วยเหลือเยอะมากนะครับ ผมก็จะดองอีกนี่ครับ 5 ลิตร เหล้ามันใช้ 3 ขวดนะครับผม นี่ผมซื้อมา 6 ขวดนะครับ น่าจะพออยู่ นี่พอดีเป๊ะเลยฮะเนี่ย 5 ลิตร 3 ขวด ใส่บ๊วยเต็มเลยนะฮะผม น้ำตาลอีก 500 กรัม 3 ถุงนะฮะ ก็ 1 กิโลครึ่งนะครับผม นี่ 1 ปีข้างหน้าผมจะมารีวิวใหม่นะครับผม ขอบคุณครับ